คงจะมีหลายคนที่อดตาหลับขับตานอนเต็มที่เพื่อที่จะได้ดูการเปิดตัวของเครื่อง Playstation 5 ที่ผ่านมา และสำหรับผมก็ถือว่าตื่นเต้นพอสมควรที่ได้ถ่างตาดูการเปิดตัวของเครื่องคอนโซลยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึง และในวันนี้เราก็ได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของมันสักทีกับเครื่อง Playstation 5 สำหรับการเปิดตัวของเครื่อง Playstation 5 เราก็ได้เห็นรูปร่างหน้าตาของมันกันไปแล้วนะครับ และก็ชัดเจนเลยว่าเขาได้ทำออกมาถึง 2 รุ่นด้วยกันก็คือรุ่นที่รองรับการเล่นแบบแผ่น และอีกรุ่นก็คือรุ่นที่รองรับการเล่นแบบการดาวน์โหลดดิจิตอลเท่านั้น ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีความต่างกันตรงที่ราคาพอสมควร แต่สิ่งที่ผมอยากจะกรี๊ดมากๆเลยก็คือรูปลักษณ์ที่โคตรโฉบเฉี่ยว โดยการออกแบบสีขาวตัดสีดำสไตล์โลกอนาคตที่ทำออกมาได้โคตรลงตัวใครจะชอบไม่ชอบผมไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยคือยกใจให้กับการออกแบบเลย และนอกจากหน้าตาของตัวเครื่องทั้ง 2 แบบแล้วเราก็จะได้เห็น controller ตัวใหม่อย่าง DualSense กันแบบชัดๆ รวมไปถึงอุปกรณ์เสริมอย่างกล้องตัวใหม่ headphone ตัวใหม่และอุปกรณ์ควบคุมอย่าง Media Remote แค่นี้ผมก็ไฮจะแย่อยู่แล้วครับ คือแบบเตรียมควักไตไปขายกันได้เลย แต่ว่าน่าเสียดายที่นอกจากรูปลักษณ์กับอุปกรณ์เสริมแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลไปมากกว่านี้ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะเอาราคามาประกาศให้เรารู้กันเมื่อไหร่ และสำหรับงาน PS5 The Future of Gaming Show ในครั้งนี้เขาก็ไม่ได้เปิดตัวแค่รูปร่างหน้าตาของเครื่อง Playstation 5 นะครับ ทางค่ายเกมทั้งหลายเขาก็ได้นำเกมที่จะลงบนเครื่อง Playstation 5 มาเปิดตัวกันอีกประมาณ 10 กว่าเกม ซึ่งเกมที่เขาเอามาเปิดตัวในงานนี้ผมบอกตรงๆว่าผมอาจจะไม่ค่อยว้าวกับมันสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีเกมบางเกมที่ผมอาจจะพอว้าวกับมันได้อยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามีเกมอะไรกันบ้าง เกมแรกเลยก็คือ Ghostwire Tokyo จากคุณชินจิมิคามินั่นเอง จริงๆเกมนี้ผมสนใจมาตั้งแต่การเปิดตัวในงาน ET 2019 แล้ว คือตอนนั้นเนี่ยผมสงสัยว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนวอะไรกันแน่ และพอผมได้มาดูตัวอย่างใหม่มันก็ยิ่งทำให้ผมงงแดกหนักยิ่งขึ้นไปอีก ผมเคยเห็นบทสัมภาษณ์ของคุณชินจิมิคามิเขาบอกว่า Ghostwire เนี่ยจะเป็นเกมที่น่ากลัวมากๆ แต่ดูจากตัวอย่างแล้วทำไมเกมมันออกแนวแฟนตาซีจังเลย ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผลงานของคุณชินจิเนี่ยผมพร้อมที่จะอุดหนุนอย่างแน่นอนและเกมที่ 2 ก็คือเกมที่ผมเกือบจะพลาดซื้อไปบน PlayStation 3 ก็คือ Demon Soul ซึ่ง Demon Soul เนี่ยก็เป็นเกมที่ผมอยากจะเล่นมานานแล้ว และที่ผ่านมาผมก็กำลังลังเลอยู่ว่าผมจะซื้อมาเล่นดีไหม แต่พอได้มาเห็นตัวอย่างนี้ก็เตรียมรอเล่นแบบภาพสวยๆ 60 เฟรมกันได้เลยสำหรับ Demon Soul เนี่ยก็จะมาแบบ remaster เหมือนกับ Shadow of Colossus ที่จะรีใหม่ทั้งเรื่องกราฟิกและก็ระบบให้ดีขึ้น แต่ว่ายังคงรูปแบบ gameplay แบบเดิมเอาไว้ แต่ไหนๆเขาก็ remaster แล้วผมก็หวังว่าเขาจะใส่ภาษาไทยแบบ Shadow of Colossus มาให้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยเกมเมอร์ชาวไทยถูกใจกันอย่างแน่นอน และเกมต่อมาที่น่าจะถูกใจชาว PlayStation มากที่สุดก็คือ Horizon Zero Dawn Forbidden West สำหรับ Horizon Zero Dawn ภาคใหม่นี้จากที่เห็นก็คือมันจะมีศัตรูที่เป็น machine แบบใหม่เพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควรแต่ผมขอบอกตรงๆว่าผมแยกไม่ออกว่ากราฟิกมันดีกว่าภาคแรกตรงไหน ถ้าจะให้บอกว่านี่เป็น DLC ตัวใหม่ผมก็เชื่อนะครับ ยังไงก็ขอให้พลังของ PlayStation 5 ทำให้เราว้าวกับเกมนี้มากกว่าที่เห็นในตัวอย่างกันแล้วกันนะ และเกมสุดท้ายก็ไม่ต้องบอกเลยว่าเกมอะไร เกมที่มีข่าวลือเยอะมากๆจนเบื่อที่จะอ่าน อีกแล้วเหรอวะ คือมึงกลายเป็นเกมออกรายปีไปแล้วเหรอ Resident Evil นั่นก็คือความคิดแรกของผมที่ได้เห็นตัวอย่างนี้ ในภาคนี้เราจะได้เห็นอะไรแปลกตาไปมากจนไม่อยากจะเชื่อว่านี่มันคือเกม Resident Evil แต่ที่ผมชอบก็คือภาคนี้มันดูลึกลับน่าค้นหาเหมือนกับตอนที่ภาค 7 ออกมาใหม่ๆ และใครที่ไม่ชอบหน้าตาของคริสในภาค 7 ภาคนี้เขาก็ได้ remodel คริสใหม่แล้วนะครับ ส่วนจะพอใจหรือไม่พอใจนั้นก็เอาไว้ไปคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ผมก็ต้องยอมรับว่าผมว้าวเกมนี้เพราะว่ามันเป็นชื่อ Resident Evil เท่านั้นเอง เพราะตัวอย่างที่ได้เห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ว้าวอะไรมาก แถมยังชวนงงซะด้วยซ้ำว่าเกมมันจะสื่อออกมาแบบไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่ผมเฉยๆกับภาคนี้เป็นเพราะว่าข่าวลือที่มันหลุดออกมาจนเกลื่อน หรือว่าผมกำลังผิดหวังกับภาค 3 ที่ผ่านมากันแน่ ยังไงก็ภาวนาขอให้ภาคนี้อย่าทำออกมากากก็แล้วกัน ก็ประมาณนี้แหละครับ สิ่งที่ผมสนใจในงานเปิดตัว Ps5 ในครั้งนี้ โดยรวมแล้วก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก มีทั้งประทับใจและก็ผิดหวังผสมผสมกันไป และสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมข้อมูลในวิดีโอตัวนี้มันถึงมีน้อยจัง ก็เพราะว่างานเปิดตัวในครั้งนี้มันสั้นและก็มีข้อมูลน้อยซะเหลือเกิน เกมที่เขาเอามาเปิดตัวในงานนี้ส่วนมากจะเป็นแค่การเอาตัวอย่างมาโชว์ซะมากกว่า ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเขาจะเอาอะไรมาโชว์กันอีกในอนาคตแต่ความจริงแล้วในงานนี้ก็มีอีกหลายเกมนะครับที่ผมรู้สึกค่อนข้างน่าสนใจเช่น Spider-Man ภาคใหม่กับ Hitman 3 ส่วนเกมอื่นๆที่ผมไม่ได้เอามาพูดให้ฟังอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่แนวเกมที่ผมชอบผมก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจอะไรกับมันมาก และก็ยังมีอีกเรื่องนะครับที่เหมือนเขาจะแอบบอกเราว่า GTA 6 เนี่ยยังไงก็ไม่มาเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพราะในตอนนี้เขาได้เอา GTA 5 ไปใส่ใน PlayStation 5 ในเวอร์ชันอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมชอบจริงๆนะไอหน้าตาของ PlayStation 5 เนี่ยย้ำอีกทีนะครับว่าถ้ามันมายังไงผมก็ซื้ออย่างแน่นอน โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครที่มีความเห็นยังไงก็เอามาแลกเปลี่ยนกันได้ ถูกใจหรือไม่ถูกใจเกมไหนก็เอามาเม้าท์มอยกันในคอมเมนต์กันได้เลย และก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ถ้าผมพูดไม่ชัดหรือว่ามีเบลอๆไปบ้าง เพราะตั้งแต่ตอนตี 3ที่ผมดูการถ่ายทอดสดของงาน PlayStation 5 ในครั้งนี้ผมก็ยังไม่ได้นอนเลยครับ แถมยังต้องมาอัดเสียงกับตัดต่ออีกบอกตรงๆว่าตอนนี้เบลอมากๆ สุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเอาไว้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าตอนนี้ผมต้องขอตัวไปนอนก่อน สวัสดีครับ